สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับ Nunoi Chanel ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู อาหาร food truck นะคะ ของผู้เกษียณวันนี้ผู้เกษียณอายุราชการของ เรานะคะ3ท่านก็คือพี่ออสนะคะ คุณวุฒิศักดิ์พี่ปุ๋ยนะคะ เบญจวรรณแล้วก็พี่หมานนะคะ สมาน มาเอาอาหารมาขอบคุณนะคะ บุคลากรในภาควิชาของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ จะมีทุกคนมา <laughs> อร่อยไหมคะเพื่อน <laughs> ไอศครีมนะคะ อันนี้ได้ไอศครีมรองท้องไปก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังรอคิวค่ะ รอคิวของ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่เราสั่งมาเป็นคันรถเลยนะคะ มาให้กับทุกคนได้ กิน อันนี้ก็เป็น ไอศครีม ที่สั่งไว้ถ้วยหนึ่งได้ยังอะ นี่มีไอศครีมนะคะ นะอันนี้พากันรอคิวกันอยู่นะคะ บุคลากรของเรา ก๋วยเตี๋ยวอาม่านะคะ รอคิวกันแถวยาวเลย โอเคค่ะ บุคลากรเรา ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มารอคิวกัน <laughs> ได้ยัง ยังไม่ได้อ๋อโอเค รอคิว <laughs> ได้แล้วนะคะ ของเรา1ชามนะคะก๋วยเตี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้เกษียณทั้ง3ท่านนะคะ ที่มาเอาของอร่อยๆมาให้พวกเรากินนะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ